ชมรมแอโรบิกสวนสาธารณะกุดป่อง แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทั้งพี่ๆครับ <laughs> นะครับก็ ติดเลยนะครับจะทำนะครับในเรื่องของกิจกรรม ซีแพค Solution Center ต่อจังหวัดเลยเนี่ยในวันนี้เป็นรอบที่ 3 แล้วเนี่ยนะครับ สถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่พี่น้องประชาชนเพราะว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่
สวนสาธารณะแห่งเนี้ยว่าจะมีการนำองค์ความรู้ของ เอสซีจี เข้ามานะครับในการที่เราจะเริ่มต่อจิ๊กซอว์แล้วก็ปรับทัศนียภาพทั้งหมดให้เกิด ความสมบูรณ์ตามที่เรา
เราจะยกกันค่อนข้างหลายแผ่นนิดนึง นับ 5 4 3 2 1 วางเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ชนะร่วมจับด้วยนะคะพี่ชนะและท่านพดุงศักดิ์ช่วยกันจับนะคะ ให้เป็นแถวเลยนะคะ ถือเป็นการ kick off งานในวันนี้นะคะ เป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ สำหรับงาน ซีแพค Solution Center ต่อเติมสุขสู่ชุมชนในวันนี้ก็เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ตลอดช่วงบ่ายนี้เราก็จะทำกิจกรรมวางแผ่นพื้นกันแบบนี้นะคะจนกว่าจะสำเร็จ เห็นได้ว่าท่านผู้บริหารของเรานะคะ และท่านพดุงศักดิ์และธนะนะคะ แข็งแรง มากๆเลยนะคะ สามารถยกแผ่นคอน
บอกพี่เอบอกบทดีด้วยฮะ
เหมาะกับสีเสื้อของเรามากๆนะคะวันนี้สีเสื้อเป็นสีฟ้านะคะสดใส
แล้วก็มี จันทบุรีพี่น้อย
สื่อถึงความเป็นธรรมชาติ smart green สดใสดีนะคะ
พี่น้อย ฮะแล้วก็มี
การทำงานของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยและเครือนั้นนะครับนอกเหนือจากเรื่องของการทำพื้นที่สาธารณะของที่ใจกลางในวันนี้และอื่นๆวันนี้ทราบว่าปูนซีเมนต์ไทยได้เป็นเจ้าภาพการทำที่นอกเหนือจากให้ท่านได้มาทำกิจกรรมในลักษณะที่เป็นประโยชน์อย่างนี้แล้วอย่างน่าสนใจของจังหวัดเลยของเรานะครับ อย่างเช่นในช่วงเช้าที่ผ่าน